สวัสดีครับ สวัสดี วันปีใหม่ไทยนะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมมีรถดีนะฮะ รถครอบครัวอีกคันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากๆนะฮะ เป็นรถ Hyundai H-1 นะครับ เป็น เอ็ม พี วี ยอดนิยม เพราะว่าเป็น เอ็ม พี วี ที่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ต้องบอกว่า Hyundai H-1 นี้เป็นรถที่ขึ้นชื่อนะครับ ของ Hyundai เขาเลยแหละ เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะรับความนิยมเป็นอย่างสูง รถคันนี้ต้องบอกงี้นะครับว่า รถปี สองพันสิบ นะครับ ปี สองพันสิบ สิบสอง ปีแล้ว แต่วิ่ง หนึ่งแสน ต้นๆเองนะฮะ แสนหนึ่งหมื่นกิโล เพราะฉะนั้นเองนะครับ รถปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อยมากๆ และคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพนะครับ สวย ท้าประกวดได้เลย อย่างแรกที่เห็นเลยว่าไฟหน้า ไฟหน้าใสปิ้งนะฮะ นะครับ เพราะคันนี้ใช้น้อยจริงๆนะ รถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด สิ่งที่เห็นอย่าง อ่า อย่างแรกเลยคือล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก minor change นะครับสำหรับตัวสุดท้ายที่กระจังหน้าตั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดปี สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ใช้ล้อแม็กลายนี้นะครับ ยางติดรถเลย ยางยังใหม่เลย ถ้าเราเปิดเข้าดูภายในก็จะเห็นเลยว่าคันนี้นะครับ อ่า พวงมาลัยหัวเกียร์สภาพทุกอย่างนะครับ ถือว่า สวยมากๆนะครับ มีจอนะครับ มีกล้องถอยมีอะไรครบไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับ เป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงนะครับ มีจอด้านหน้า มีจอบนหลังคานะครับ เด็กๆจะชอบเลยนะฮะ ต่อเกมต่อ เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จอก็เป็นจอฮุนไดนะครับ จากเห็นจากประวัติก็จะเห็นว่า book service ก็มานะครับ มีมาด้วยนะครับ รถออกวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพัน อ่า ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันสิบ นะครับ ออกมกรานะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับ ใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ยังอยู่ในศูนย์เลยนะ ระยะต่อไปแสนสองหมื่นหนึ่งพัน เพราะนั้นเพิ่งเช็คมา สี่ห้าพัน โลเอง ภายในใหม่มากนะครับ ต้องบอกว่าฮุนไดเองนะครับ เป็นรถที่สามารถเป็นรถที่ไปกี่คนล่ะ หกเจ็ด คนได้ หรือจะขยับเป็น สิบ คนก็ได้ เพราะเบาะแถวแถวที่สี่นะฮะ ก็ใช้สามารถนั่งได้ แต่ก็จะแคบนิดนึง แต่ถ้าเป็นเด็กเป็นอะไรก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย เบาะกลางเดินเข้าไปได้ พับเก็บได้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริงครับ เวลามีครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ไปสิบกว่าคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แพ้อย่าง Toyota Commuter เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังให้ดู ตัวนี้เป็น อ่า Deluxe Metro นะฮะ เบาะแถวสามนะครับ อ่า แก้ไขครับ เบาะแถวที่สี่ ก็สามารถเลื่อนออกมาได้ แต่ถ้าคน คนเยอะเหมือนวันนี้ผมจะไปเที่ยวภูเก็ตกัน เราไปกันหลายคนนะครับ ก็สามารถเลื่อนเบาะเข้าไปเพื่อจะ ใส่กระเป๋าตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งอยู่แค่สามแถว สามแถวก็เท่าไหร่อ่ะนะ อ่า ห้าสามสามนะครับ ก็กี่ ไม่ใช่ ห้าสามสาม สี่ สองสามสาม กี่กี่คนนะนับไงเจ็ดคนสามสามก็หก หกแล้วก็เจ็ดแปดแปดคนนะครับรวมคนขับ นะครับนั่งแปดคนได้แต่ถ้าถ้า มีคนเพิ่มก็เก้า สิบ สิบเอ็ดพูดง่ายว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี หรือเป็นรถตู้สิบเอ็ดที่นั่งได้เบาะก็จะเห็นรอยเปื้อนนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้บิวยังไม่ได้เก็บงานแต่จากสภาพแล้วเห็นแล้วว่าน็อตฝากระโปรงหลังนะฮะน็อตฝากระโปรงหน้านี่ไม่เคยขยับเลยนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยเพราะรถเพิ่งเข้าอย่างฟิล์มตัวนี้มีรอยนะฮะฟิล์มย่นมาเพราะว่าสิบสองปีก็โอเคอาจจะมีตำหนิบ้างแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าจะซื้อรถกับที่ของเราอะไรไม่เรียบร้อยเราเก็บงานให้นะครับสีบรอนเงินสวยมากอ่ะ ประตูสไลด์สองข้างตอนนี้ประตูไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นประตูธรรมดานะครับ เบาะภายในก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ โอเค สวยงามนะครับเพราะว่ารถใช้งานมาน้อยจะเห็นว่าเบาะเองถ้าใช้งานมาเยอะนะครับ Hyundai H-1 นะครับเบาะหนังแท้นะครับ ที่เป็นรูเป็นรูนี่จะขาดนะ จะขาดแต่เนี่ยจะเห็นแล้วว่า เบาะ พับขึ้นได้เบาะไม่มีขาดเลยอ่ะมามาซูมดูใกล้ๆครับ ฮุนไดนะถ้าใช้งานเยอะๆเนี่ยตรงนี้นะครับนั่งเยอะๆแล้วก็จะเขาก็จะแตกนะครับ ไอ้แต่นี่เขาไม่มีรอยแตกเลยเห็นไหม ข้างหน้าไม่มีรอยแตกเลยนะครับตัวพิง ตัวด้านหลังก็เหมือนกันนะตัวด้านหลังเนี่ยเป็นจุดที่คนที่คนที่ฮุนไดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เบาะแถวที่สองเป็นหลักแหละนะครับเพราะอาจจะมีคนขับใช่ไหมก็มีรอยรอยตรงนี้นิดนึงนะแต่ถามว่าแตกไหมอย่างนี้ถือว่าไม่แตกเพราะถ้าใช้งานเยอะๆจะแตกแตกกว่านี้เยอะเลยแต่เบาะสวยมากต้องเบาะหนังแท้สวยมาก เดี๋ยวเปิดเครื่องดูนะครับ เปิดเครื่องดู เจ็ดสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยลูก อ่า เครื่อง อ่า เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับน็อตฝากระโปรงอ่ะอยากให้เห็นแผ่นกันความร้อนนี่สวยมากนะไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่คือสวยมากนะฮะอ่าโฟกัสนิดนึงโอเค น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันเพราะฉะนั้นรถคันนี้บอกกันเลยว่าสีเดิมทั้งคันนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ กันชนหน้าก็มี เอ่อสะเก็ดหินมีอะไรนิดเดียวนิดเดียวถือว่าแต้มสีมาบางจุดนะครับ สวยมากถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้ Hyundai H-1 รถ เอ็ม พี วี รถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งหรือจะไป แปด ที่นั่งก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถปรับเบาะปรับ ท่านั่งให้พอดีกับคนที่นั่งนะครับราคาพิเศษรถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะครับประกันชั้นหนึ่งเพิ่งหมดไปเดือนมกราคิดดูครับท่านผู้ชมครับประกันแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทบอกบอกให้เห็นว่ารถคันนี้นะครับประกันชั้น หนึ่งหมื่นเอ็ด นี่คือไม่มีการเคลมก็เลยประกันถูกลงถูกลงนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เครื่องดีช่วงล่างดีสีสวยภายในดีไม่ผิดหวังแน่นอนโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับหรืออยู่ที่ไหนทั่วประเทศสามารถส่งรถให้ท่านถึงบ้าน ทั่วเมืองไทยครับ